สวัสดีครับผม วันนี้มาอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสครับ งานแก้ไขปัญหา ไฟโชว์บนหน้าปัดนะคันนี้ Ford Everest เครื่องยนต์ สามจุดสอง นะครับคันนี้ เบื้องต้นนะเราเช็คโค้ดเจอโค้ดเกี่ยวกับ เทอร์โบชาร์จเจอร์ A มีปัญหานะครับ ก็คือ อ่า Step Motor นะตรงเทอร์โบนะครับ หรือว่า solenoid เทอร์โบ นะเป็นมอเตอร์ มันเสีย นะครับ แต่คันนี้ถ้ามี step motor ที่ใช้ได้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ step motor นะครับ แต่ประเด็นคือของอู่ หาไม่มีนะแล้วก็ ถอดจากคันที่ใช้ได้มาใส่นะลองดูเพราะไฟโชว์เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ มอเตอร์มันเสียแหละเราแจ้ง เอฟ ซี ไปแล้วว่ามอเตอร์มันเสีย ลองหา step เก่าลองใส่ดูก่อนไหมปรึกษากันนะลองใส่ดูสามรอบแล้วบอกไม่ไหวแล้วครับคันนี้ ถอดเข้าถอดสามรอบแล้วขอเป็น เทอร์โบใหม่ทั้งลูกนะครับ จบกว่านะครับสำหรับคันนี้ รอโบเทอร์โบอยู่สามวันนะครับได้แล้วนะของติดแบ็คนะครับถ้า ไม่ติดแบ็คก็วันต่อวันได้เลยนะ คันนี้เราจะเปลี่ยนเทอร์โบหนึ่งลูกนะครับเขาจะมีสเต็ปโบใหม่มาเลยนะครับ เทอร์โบเก่าที่เป็นปัญหาถอดสามรอบยังอยู่ข้างในนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะฮะได้ทีมงานเราถอดเทอร์โบนะครับมาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวไปดูหน้าตาเทอร์โบใหม่กันก่อนนะครับ โค้ดที่เจอนะถึงเปลี่ยนเทอร์โบนะครับก็คือ step motor นะ หรือว่าเทอร์โบชาร์จเจอร์ A นะครับ คันนี้นะ ก็คือ เบื้องต้นนะใส่ step motor ไปนะแล้วก็ ออกไปวิ่งทดสอบนะ สามสิบนาทีก็ไฟก็ไม่เด้งไม่โชว์อะไรนะก็เลยส่งรถให้กับ เอฟ ซี อ่าเอาไปใช้ ขับรถจะไม่ถึงบ้านเลย ไฟเด้ง ตึ้งขึ้นมา ก็เอามาแก้ไขอีกหนึ่งรอบ เอาไปวิ่งได้รอบเดียวไฟเด้งเลยทีนี้นะ ก็คือมันงานมันซ้ำซ้อนนะครับทำแบบนี้จบกว่านะแล้วก็ใช้หนึ่งเลยถึงเราจะมี step motor นะที่มี ที่เป็นมือสองนะเรามาเปลี่ยน ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ถ้าเจอลูกเนี้ย เจอลูกดีก็คือใช้ได้นานเลยนะครับ ถ้าเจอไม่ดี ใช้ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวเกิดปัญหานะฮะ เราเลยตัดสินใจ เอฟ ซี เปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับชัดเจนกว่าใช้ไปได้นานๆเลยนะอย่างน้อยๆ ห้าปีบวกอยู่แล้วนะครับ สำหรับเทอร์โบนะกว่าจะเสียลูกหนึ่งนะครับ ส่วนบางท่านนะที่ <coughs> หนึ่งเลยนะ แล้วจะมีร้านที่เขาทำเทอร์โบโดยเฉพาะนะแล้วก็ดัดแปลงเทอร์โบลงนะครับ อันนี้งบงบก็สูสีกับพอพอกับลูกใหม่นะครับ พอๆกับลูกใหม่ นะแต่ว่าทางอู่ของเราจะแนะนำ เอฟ ซี ใช้ เทอร์โบเดิมดีกว่านะครับ คือหนึ่งเราไม่ต้องดัดแปลงรถนะครับ อะไหล่ก็จะหาง่ายนะฮะแต่ถ้าเราไปดัดแปลงนะครับเราก็จะใช้แต่เทอร์โบรุ่นนั้นๆที่เขาแปลงมานะครับ มันก็เหมือนกันแหละเทอร์โบใหม่ก็ต้องใช้เป็นของมัน นะเท่านั้นนะ part ก็จะเป็น part ใหม่นะ การพัฒนาก็จะดีขึ้นนะครับก็คือ อะไหล่จะทนขึ้นนะในรุ่นนี้นะหลักๆเลยต้องระวังนะหนึ่ง เรื่อง น้ำมันเครื่องนะครับ แนะนำนะให้ใช้เป็นสังเคราะห์แท้นะฮะเพื่อ รักษาเทอร์โบนะฮะ ตัวนี้สำคัญนะครับ สำคัญนะแกนบงแกนโบถ้าน้ำมันเครื่องไม่ได้คุณภาพโบก็ไปไวนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์มันรอบจัดนะในรุ่น ฟอร์ด สองจุดสอง สามจุดสอง นี่ boost หนักมากนะไม่ต้องห่วงนะ กดแป๊บเดียวรถวิ่งได้ดังใจนะแรงอยู่แล้วจริงๆอ่ะรถรุ่นนี้นะครับ นะ ทีนี้เดี๋ยวให้ทีมงานเรานะครับ เปลี่ยนเทอร์โบซะ เปลี่ยนเสร็จนะก็จะไปวิ่งทดสอบทดลองอีกทีนึงนะครับกับปัญหาที่เกิดไฟเด้งไฟโชว์ เทอร์โบชาร์จเจอร์ A อ้าว Everest คันนี้นะทีมงานประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ออกไปวิ่งทดสอบแล้วนะ โบใหม่มองแทบไม่เห็น <laughs> โดนปิดไว้นะครับ คันนี้จบเรียบร้อยนะครับไฟเด้งไฟโชว์ เทอร์โบชาร์จเจอร์ A ขับขับไปไฟเด้งนะครับเปลี่ยน step motor ให้ก็แล้วนะครับ ก็เด้งอยู่ อยากได้ของใหม่ จัดให้เลยนะครับเมื่อวานวันอาทิตย์ นะเป็นวันหยุดนะครับ ทีมงาน อาสาวิ่งทดสอบให้หนึ่งวันนะครับ วิ่งจนน้ำมันหมดเติมเพิ่มอีกห้าร้อยนะครับ พอน้ำมันก็เด้งโชว์แบบนี้อยู่นะ ก็ เนี่ย ไฟเด้งไฟโชว์ ไฟน้ำมันโชว์ไฟน้ำมันหมด <laughs> วิ่งจนน้ำมันหมดแล้ว คันนี้ไฟไม่เด้งแล้วจบแล้วนะครับ ก็ <coughs> ปัญหามีให้แก้นะก็แก้นะครับ คันนี้สรุปจบโบใหม่ Step Motor ที่เปลี่ยนไปใช้ไม่ได้นะครับก็ถอดคืน Step Motor เปลี่ยนไปใช้ไม่ได้นะก็เราดูอ่านโค้ดมันก็เกี่ยวกับ <coughs> Step Motor นะครับ ก็เปลี่ยนแล้วมันก็ใช้ไม่ได้อะจัดของใหม่เลยจบเลยนะครับของเก่าที่เปลี่ยนไปอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ ขอถอดคืนนะเอาไว้ลองกับคันอื่น <laughs> ของมีไม่ลองนะครับ <coughs> แต่ คันนี้ เอฟ ซี เราขับไปจนถึงอะไรนะ เอ่อรังสิตเลยนะจะถึงบ้านอยู่แล้วไฟบอกโทรออกมาบอกเด้งอีกแล้วช่างบอกอ๋อ ไม่รอดเลย <laughs> แกก็ไม่กล้าขับนะแกก็ สไลด์มาเลยนะครับ ของก็ติดแบ็กอยู่ สามสี่ วันนะสั่งมาก็เปลี่ยนให้เสร็จเรียบร้อยนะเมื่อวานวันหยุดทีมงานออกไปวิ่งทดสอบ จบแล้วนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามเรานะครับขอบคุณ นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ ไว้ใจกันนะแล้วก็นำรถมาแก้ไขนะถึงไปแล้วมีปัญหาก็กลับมาแก้กับเรานะครับเราก็ จะทำ ผลงานนะให้ออกมาดีที่สุดนะครับ บางคันก็ได้กำไรบางคันก็ขาดทุนมีปมเปกันไปนะครับ <laughs> ดูแลกันไปนะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ จบเรียบร้อยนะฮะ เปลี่ยนเทอร์โบหนึ่งลูกนะครับสำหรับ Everest สามจุดสอง คันนี้นะฮะวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ อย่าลืมอย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับ